พาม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 
นี่ยังไม่ร้อยนะครับจาน ร้อย ร้อยปะร้อยไม่ร้อยร้อยหรือร้อยหรือไม่ร้อยเนี่ย อะไรมันเต็มอะไรวะอ๋อมันเต็มลูกแก้ว ร้อยใช่ปะ มาเด้มาเด้ ไอ้เชี่ยจะได้สายานี่หว่าสายาโคราชเนี่ย ฮะไอ้เจมไอ้เจมซื้อไปแล้วไม่ใช่หรออ๋อลืมมันเต็ม หนึ่งไอ้เหี้ยเหมือนคนจนเลยว่ะนั่งวนบัตรประเทศไทย ซื้อมาเลยไอ้เหี้ย ผมไม่ได้จนนะเว้ยแต่ทำตัวให้แบบติดดินเฉยๆ มา จานทำซ่าจะมาโซแกเล็กซี่โนหนึ่งในใจคุณโอ้โห โอ้โหเชี่ยมันแรงอยู่นะเนี่ย โคตรสวยอ่ะไอ้เหี้ย มันสวยเกินอ่ะ ไอ้เหี้ยสีม่วงๆอ่ะไอ้เจมอย่างชอบเลยอ่ะ ขอขอตามตูดเลยไอ้เจมขอตามตูดเลย เจมขอตามตูดเลย โอ้โห ไอ้เจมขอฉายเลยเจมขอดูแบบนั่งดูแบบเพิ่มกิเลสตัวเองก่อน เพิ่มกิเลสตัวเองก่อน ช่วงนี้ คุณกรณ์พัฒน์บอกว่าพาเวลหน่อยได้ไหมครับเพิ่งกลับมาเร็วกลับมาเล่น เวลไหนแล้วครับจาน จะพาไปวันเก็บสี่เก็บห้า ไปไปไปเวทถ้าถ้าจะไปเวลไปเวลเก็บสี่ก่อนดีกว่า เฮ้ยซิเนมาเตะดอกละสองหมื่นไอ้เหี้ยหินห้าพันกูเอาไว้ก่อนเลยที่ห้าพันเตะดอกละสองหมื่น ไอ้เหี้ยกูจะรั่วอันนี้คือฮิตห้าพันนะเนี่ยคี damage สามร้อยแม่งเตะดอกละสองหมื่น รั่วจริงว่ะจาซิเทมาจะหาเอามาลงดันแดงเด้อ นี่เชี่ย เศร้าความเศร้าอ่ะ มันสวยอ่ะ มันแบบมันกว้างมันสวยอ่ะดูดิ ดูดิ เซตละเจ็ดพันกว่าบาทเองอ่ะคนดู เจ็ดพันกว่าบาทเอง เฮ้ยกูใช้คำว่าเจ็ดพันกว่าบาท เจ็ดพันสองเจ็ดพันสามอ่ะสองพันแปดร้อยสองร้อยแปดสิบเอ็มอ่ะ มันลั่นอยู่นะไอ้เหี้ย ได้ว่ะ เฟลล่าเห็นเห็นยังเฟลล่าว่าไงวะ เห็นแล้วต้องจัดนะเว้ย เฟลล่าต้องจัดแล้วเด้อ ทำซ่ามาลุยสวย ถ้าบอสเกมน่าจะสองทีตายวะเนี่ยทีสองทีตาย สามไม่ก็สาม ตาย ต้องทำใจเล่นเล่น เล่นซิสเตมาลงดันแดง ไม่มีใครจัดอ่ะ <laughs> มันหายากเว้ยมันประกอบยากจาน อ๋อมันหายากเว้ย ใจเย็นทำซ่าใจเย็น อีไม่มีผล ตอนนี้อียังไม่อีไม่มีผลแล้วฮะ เออ เออ What the fuck Multiverse ไอ้เหี้ยเถอะไอ้เหี้ย เชียร์ใหม่เก็บสี่บ้านนะมาดิรอเก็บสี่ป่ะมาไอ้เจมจะพาไปเก็บสี่ มาดิมา ขอดูหน่อยดิขอชมเป็นขวัญตาเลยดิเป็นขวัญตาขวัญใจมหาชนหน่อยดิ เสียงหล่อมากมีแฟนยังคะยังไม่มีฮะ <laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจานทำให้เจมหาบัตรก่อนเด้อ เปลี่ยนผสมใหม่รอเลยเปลี่ยนผสมใหม่ม่วงหล่อไอเจมเลยรอรอหล่อไอเจมเลยวะรอรอไอเจมเลย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง บัตรเก็บสี่อยู่ใส่ มาครับ โซรีวิวคนอื่นรีวิวไปหมดแล้วไอเจมเพิ่งมารีวิว แป๊บหนึ่งเด้อจาน สวัสดีชาว Zone4 ที่น่ารักทุกท่านนะผมวันนี้นะครับผม เซ็ตผสมม่วงนะครับผม เซ็ตละเจ็ดแปดพันจะเอามาลงเกฟสี่นะผมลงแป๊บเดียวก็คืนทุนแล้วนะครับประมาณเดือนสองเดือนนะครับ ผมคิดว่านะมาดูกันครับว่ามันจะอีแหงขนาดไหนผมแหงที่แปลว่าแรงนะครับภาษาอีสานไปลุยลุยลุย ดูครับผมโอ้โหโคตรสวยฮัมซ่าบ้าพลัง เอาดี เอาดีไอเจมไอเจมขอตามติดตูดเลยไอเจมขอหยุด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 แบบแต่ที่ตูดเลยหู กี่แสนวะน่ะไอเฮียรีกลับไปดิรีรีกลับไปก่อนรีกลับไปหน่อยดิ อีโคตรแรงเลยว่ะไอเฮียมันแรงจังวะ ไอเจมขอป้ายยานะครับขอป้ายยาทุกท่านนะครับผมเห็นบอผสมใหม่สีม่วงมันละลั่นทะเดอ มันลั่นทะเดอลั่นทะได้ นะครับผม มาดู ไอเจมขอตามตูดจานฮัมซ่านะครับ เป็นแบบเด็กเกาะเบาะ โหอีกี่แสนอะจานฮัม สองทีตายปะเนี่ยจาน เฮ้ยชิบหายแล้ว ฮัมซ่าอย่านะฮัมซ่าออกออกทีวีอยู่ฮัมสิบเก้าคนฮัม <laughs> สวย <laughs> จะตายจะตาย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยตายไม่ได้ตายไม่ได้ <laughs> อะไรวะฮัมตายได้ไงวะ โอ้โหแต่ตัวมันบางจัดเลยนะไอ้เหี้ย โหหกแสนบวกบวกเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวไอ้เจมต้องย้อนกลับไปดู stream ว่ะ ไอ้เหี้ย <laughs> ราคาลงหรือราคาขึ้นวะ